สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคันนี้เป็น 2 สูบเสียงหวานนะ2สูบเสียงหวานปกติมีแต่ 4 สูบเสียงหวานนะอันนี้ 2 สูบเสียงหวานนะครับเป็น Benelli TNT 300 นะครับผมปี 2018 นะสภาพนี่โอ้โหผมบอกว่าเดิมทั้งคัน สวยมากนะผมว่าสภาพคันนี้เนี่ยเป็นระดับ top ของในตลาดมือสองเลยทีเดียว สวยจริงนะสวยผมว่าสวยจริง ๆ เลยนะครับผมโอเค เราไปดูว่ามันสวยยังไงนะมีตำหนินิดเดียว มีตำหนินิดเดียวจริงโอ้โหเสียดายเลยนะครับผมโอเค ไปดูเลยนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่คันนี้นะดำดุนะครับผม Benelli TNT 300 ปี 2018 นะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าแหลมนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น TNT 302S นะครับผมคันนี้ออกใหม่ต้องมี130,000นะครับผมอันนี้สภาพแม่งโคตรสวยเลยนะครับผมสวยจริงนะสวยจริงนะครับสภาพก็อยู่ประมาณ โอ้ย90 กว่านะผมว่านะสวยจริงนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันกันเลยนะฮะ คันนี้สดอย่างเดียวนะครับผมจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เขารับแต่ TNT 302S อย่างเดียวนะครับผมอย่างเดียวเลยนะฮะโอเคคราวนี้เราลองมาดูรอบคันกันเลยนะครับผม นี่เป็นไง นี่ดู ไฟดูชุดสีเงาวับเลยนะบางคนหน้าสวยๆเนี่ยดูยางนี่ขนยังอยู่นะครับขนยังอยู่นี่ดูผ้าเบรกนะผ้าเบรกดูจานเบรกโอ้โหจานเบรกใสมากนะครับนี่ผมว่าที่ผมบอกว่ามีตำหนินี่ตำหนินี่มีรอยตรงนี้เนี่ยนิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆเลยนะนิดเดียวจริงโหเสียดายเลยนะครับโอ้โหเสียดายเลยนะครับผมนอกนั้นนี่ต้องบอกว่าสภาพแจ่มมากนะครับดูเครื่องโอ้โหดูเครื่องใหม่มากฮะดูท่อยังสวยๆอยู่เลยดูคอท่อฮะสวยไม่สวยนี่โอ้โห นะโอเคโดยรวมสวยมากนะคันนี้ดูถังสวยๆนะครับผมถังสวยๆเลยนะ นี่โช้คสวยๆนะครับผมพรบภาษีผมต่อให้ปี65แล้วนะครับผมต่อให้ปี65เลยนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับผม นี่ ยางหลังฮะยางหลังเหลือเยอะขนยังดูอยู่นะครับดูจาน ดูจานเบรกหลังนะจานเบรกหลังดูฮะโอ้โหดูปั๊มเบรกโอ้โหเงาวิบวับวิบวับเลยนะฮะท้ายเดิมนะครับผมชุดสีก็สวยๆนะครับผม นี่อ่ะท้ายเดิมนะคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันเลยนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะ ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมไม่ตรงไม่แตกไม่มีรอยนะดูความใหม่ของโซ่อ่ะผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ ดูสเตอร์ดิ ดูโซ่ดิ นี่โซ่จากโรงงานสเตอร์จากโรงงานนะครับผมดูน็อต ใหม่กิฟนะ ประหยัดมือหนึ่งไปประมาณ 6-7 หมื่นเลยนะครับผมดูเครื่องฝั่งนี้นี่ดูเครื่องฝั่งนี้นี่โอ้โหสวยๆเลย สวยมากนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับผมดูเครื่องดิรอยโรงงานยังอยู่เลยอ่ะดูดิเนี่ย สภาพอย่างนี้นี่ผมว่าระดับ top ในตลาดเลยนะมือสองอ่ะมันสวยมากเลยนะครับผม ดูจานเบรกฝั่งนี้นี่จานเบรกอย่างนี้ใสๆดูปั๊มเบรกนะครับโอ้โห เนียนกิฟนะครับโช้คสวยๆนะครับผมไฟหน้าสวยๆนะเดิมทั้งคันเลยนะครับผม สวยจริงนะ คันนี้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ โอเคคันนี้เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับกุญแจ1ดอกนะครับผมมาดูเลขไมล์นี่ 9,400 แม่เจ้า 9,400 อ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับสตาร์ทเครื่องกันเลย โหสตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะ โอ้โห เจ้าสวยจริง สวยจัดๆเลยนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าสวยจัดๆเลย นะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆนะฮะ2สูบเสียงหวานนะ นี่เบาะสวยๆเบาะดูยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะ กิ๊บกิ๊บอยู่เลยสวยมากนะโอเคดับเครื่องก่อนนะครับ เครื่องทำงาน 100% นะครับผมระบบไฟทำงาน 100% นะครับผม Bike Nice Shop รับประกันหลังการขาย 2 เดือนด้วยนะครับหรือ 1,000 กิโลนะครับผมแล้วก็ก่อนส่งรถนะครับ Bike Nice Shop service ให้เรียบร้อยนะครับต่อพอภาษีให้เรียบร้อยหรือว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเอาไปต่อเองก็ราคามาคุยกันได้นะครับผมราคาคุยกันได้นะครับผมแต่สภาพนี้หายากนะในตลาดอะ <laughs> ยังสวยจริงนะประหยัดไปประมาณ 70,000 นะ ประหยัดไปประมาณ 70,000 กว่าบาทเลยนะครับผมมือพ่อมือหนึ่งมันอยู่ประมาณ 130,000 กว่านะครับผมคันนี้สดอย่างเดียวนะครับจัดไฟแนนซ์เสียดายนะเสียดายจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ไฟแนนซ์เขารับจัดแค่ 302S อย่างเดียวนะครับ TNT เขาไม่รับจัดนะครับผมแล้วโฉมนี้ก็โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น TNT 302S ด้วยนะปี 18 นะครับคศ 18 นะคันนี้คศ 18 ด้วยนะครับผมโอเค ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Bike Nice Shop สวยๆต้อง Bike Nice Shop นะครับผมอ่ะฝากไว้1คันนะครับทีน Benelli TNT 300 นะครับปี 2018 นะครับสวยอย่างนี้ต้องรีบเลยนะครับผมนานๆเข้ามาทีนะ นานๆเข้ามาทีก่อนอันนี้ขายเยอะมากเลยนะครับ TNT นะครับ300 แล้วก็ TNT 302S นะครับผม โอเคนะผมบอกว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับรอติดตามได้เลยนะครับรถสวยๆแน่นอนครับผมขอบคุณครับ